สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุผู้สุคนนะครับ มาพบมาพ้อกันเช้านี้นะครับ กับเช้าของวันใหม่นะ เช้าของวันพุธนะครับ ที่ 29 นะ เดือนกันยายนนะครับ 2564 ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ เวลาก็เร็วขนาดเลย วันเดือนนี่เปลี่ยนไปเร็วนะครับ วันเดือนนี่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าหัวใจคนก็ยังให้คือเก่าเด้อนะครับ ฮักกันแพงกันนะครับ บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ มื้อนี้ก็จะได้พามาเบิ่งควันเตานะ หาลางคนเพิ่นว่า ว้าย พามาเบิ่งหยังควันเตา เว้าโหปานควันเตาข้อยบ่เคยเห็นหลายเพิ่นว่านะ ก็แม่นอยู่ครับ แต่ว่าคลิปนี้ของเฮาก็อยากจะนำถ่ายทอดนะ ถ่ายทอดศิลปะการประกอบธุรกิจมืด บุ้ย พู้นน่ะ ศิลปะเพิ่นว่า <laughs> นะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮานะครับ ควันถ่านนี่มันก็ต่างกันอยู่เด้ครับ เฮาไปสังเกตจั่งใดว่าถ่านเฮาจะติดบ่ติด นี่ก็คืนที่สองแล้วนะครับ ที่ผมมาสังเกตการณ์เบิ่งนะ สังเกตการณ์ดูนี่ครับ บ่ง่ายเด้ แล้วถ่านที่มันจะติดนี่ครับ เฮาก็มาเบิ่งว่านี่ควันมันเนี่ย ควันมันถ้าเป็นเร่งๆ ขึ้นมาอย่างซี้นะครับ กำลังจะเริ่มติดเด้ มันบ่แม่นว่าจะติดไปเลยนะครับ เริ่มสิติด ก็ถามว่าเฮาต้องถอยควันไฟ ต้องถอยฟืนออกบ่นะครับ ไม่ต้องถอยนะครับ ถ้าเฮาถอยนี่คือเรียบร้อยครับ โอกาสที่จะติดนี่ก็ 50-50 เพราะว่าช่วงนี้เป็นระยะเริ่มแรก เฮาก็จะต้องดังไฟไว้นะครับ เราจะต้องจุฟืนไว้นะ นี่คือเตาถ่านแบบบ้านๆ นะครับ เตาดิน ก็เอิ้นว่าเตาอบนะครับ ถ่านวิธีนี้นี่ ถ้าหากคนบ่ฮู้จักก็จะเสี่ยงนะครับ หาลางคนนี่ โอ้ย ข้อยเผาเป็นอยู่ดอกถ่านนะครับ เผาเป็นครับ บ่ปฏิเสธนะ ไม่เถียง ทุกคนนะเผาถ่านเป็น แต่ว่าจะได้ถ่านหรือว่าได้ขี้เถ้านะ อันนี้ก็ยังบ่รู้นะครับ บางคนก็ได้ขี้เถ้านะ บางคนก็ได้ถ่าน บางคนก็จะได้ไม้ เผาบ่สุกนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นสารทา หรือว่าถ่านแตกนะครับ เอาง่ายๆว่าถ่านแตก ไปดังตึ๊บลงในเตาเลย ปิ้งย่างอ่อมแกงเรียบร้อยครับ บังตานี่บ่ต้องห่วงเลย เพราะว่าถ่านกระเด็นใส่ เกิดอาการถ่านแตก นี่ครับคือสาเหตุที่ผมพามาเบิ่ง สาเหตุหลักๆของเฮานะครับ ต้องใจเย็นๆ เกี่ยวกับเตาอบนี่ใจเย็นเด้ ใจเย็นสังเกตควันเป็นนะ วิธีการดังไฟนี่เฮาก็ต้องจุดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมพาไปเบิ่งทางแปลวไฟบางอย่างนะ ทางเอาฟืนเข้าจุด ตัวนี้คือทางปล่องควันนะครับ ปล่องควันเนี่ยผมจะทำระบายสองรู สองฮู ถามว่าเตานี่นี่ได้หลายปานใดหนุ่มนาโนน เตานี่จะได้อยู่ประมาณ 16-17 กระสอบนะครับ เฉพาะถ่านแท้ๆนี่ได้อยู่ประมาณ 12-13 สอบ 12 สอบ บางทีก็จะได้ 13 แล้วแต่เฮาจะยัดได้น้อยได้หลายนะครับ รวมทั้งกาบแล้วนะ จะได้อยู่ประมาณ 16-17 สอบ นี่ เฮาต้องเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งว่าควันของมันเนี่ยจะเป็นจั่งซี้เด้อ ควันถ่านนะ เวลาเฮาเอามือมาอังนะครับ เมื่อเวลามันติดนะครับ เอามือมาตอนกำจั่งซี้นี่ ถ้าติดจั่งซี้นี่ อันนี้คือจะเริ่มจะติดแล้วนี่ ปริมาณนี้ขึ้นมาจากปล่องควันมันนี่ มันจะอยู่ที่ 50 เซนนี่ก็เริ่มรู้สึกว่าฮ้อนแล้วนะครับ ถ้าหากมันติดปุ๊บ จะอยู่ประมาณ 80-70 นี่ ความฮ้อนนี่ก็ยังมีอยู่ในมือเฮานะครับ วัดอุณหภูมิด้วยผิวหนังนะ แต่ผมบ่แนะนำให้เอาลงไปใกล้ปากแปลวนะครับ เพราะว่ามือจะลวก นั่นก็คือวิถีชีวิตพี่น้องชาวชนบท ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ผมก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษผู้ใดนี่ เพื่อสิได้มา ว่าเตาบ่ธรรมดานะครับ การปั้นเตาเนี่ย ปั้นเตาตัวนี้ผมใช้เวลาอยู่ 2 มื้อ ทำคนเดียว เฮ็ดคนเดียว แล้วก็มามุงโครงสร้างนะครับ มุงโครงสร้าง เพื่อที่จะป้องกันฝนนะครับ มันจะได้ใช้ได้ทน เพิ่งจะวันที่ 2 นะครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งนี่คืออาการของมันก็จะเริ่มติดแล้วล่ะครับ ตอนนี้ เป็นหยังที่ผมจึงพามาเบิ่งควันนะครับ ก็อยากจะถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ ว่าคนเฮ็ดถ่านนี่มันลำบากส่ำใดนะครับ การทำถ่านเพื่อสิได้ออกมาใช้ ห่าลางคนมีแต่ต่อ ห่าลางคน ว้าย คือแพงแท้นะครับ ก็บ่ถือว่าแพงครับ สอบละ 170 80 ที่เขาขาย แต่สำหรับผมเนี่ยขาย 160 นะ เพราะว่าอยู่บริเวณนี้ก็มันไม้หลายในจักหน่อยนะครับ ผมก็ต้องตัดไปนำ โค่นลงไปนำแล้วครับ เพื่อที่จะได้ปลูก สำหรับทางไม้ผลของกล้วย พริกมะเขือจังซี่นะครับ ผมจะมีการปลูกเกิดขึ้น แต่ว่านี่ก็คือทางเขาเอิ้นว่าที่จุดไฟนะครับ ปล่องไฟควันทางดังไฟนะครับ สำหรับคนที่อยากดัง ผู้ใดอยากดังมาทางนี้ <laughs> นะครับ ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ นี่ก็คือเกี่ยวกับความรู้ทางการที่เราจะต้องปั้นนะครับ เฮาก็หาสถานที่ที่เหมาะสมในจักหน่อยนะครับ ของผมนี่ก็ตัวนี้ก็เป็นโพนนะ เฮาก็ขุดโพนลงทางในมันนะครับ เริ่มแรกผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเฮ็ดคนเดียวมันเมื่อย ขาตั้งกล้องก็บ่มีนะครับ เลือกบริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ ผมจะมาขุดอยู่ใกล้สระของผมนะครับ ปลาก็บ่อนบึมบั่มบึมบั่มอยู่ยามมื้อเช้ามา สงสัยอยากกินอาหารละ นะครับ ผมจะเลือกบริเวณที่ใกล้น้ำ เพราะว่าเวลาน้ำมาเฮาก็ยังได้ตักน้ำตัวนี้นะครับ มาปั้นเตา มันจะง่าย ง่ายแก่การที่เราจะทำ เฮ็ดคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็เมื่อยในจักหน่อยถ้าทำคนเดียวนะ ตัดไม้ตัดฟืน ฟืนก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ท่อนฟืนของผมเบิ่งเอานะครับ พู้นอะ บ่แม่นน้อยๆ รุ่นถังสีนี่แหละท่อนฟืนนะ ถ้าหากเฮามีไม้น้อยเฮาก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปแล้วก็มากองไว้ แล้วก็เข้าไป เราจะได้ถ่านที่ดีนะครับ สรุปนะ ถ้าคนที่ชำนาญแล้ว เฮาฮู้จักการเบิ่งควัน ดูควันว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ เฮาก็เบิ่งให้เป็น และมีหลายอีกขั้นตอนนะครับ มาเบิ่งควันแล้วเนี่ย ถ้าหากมันติดแล้วเฮ็ดจั่งใด ถ้าหากมันติดครับ ติดแฮงๆ เฮาปล่อยไว้เลยนะครับ ปล่อยไว้ บ่แม่นว่าปล่อยให้เบิดควันเด้ ปล่อยให้ควันเนี่ยมันไปเรื่อยๆ ประมาณจักครึ่งวันนะครับ ประมาณจักครึ่งวัน แล้วเฮาก็ไปปิดเปลวไฟนะครับ มาปิดเปลวไฟตัวนี้ มาลี่นะครับ บ่แม่นปิด เอาดินเข้านะครับ เอาดินเข้าปล่องไฟ ทางไฟ ทางดังฟืน เอาดินพวกนี้นะครับ เอาดินพวกนี้ขุดๆ เข้าไป ให้มันเหลืออยู่ประมาณจักฝ่ามือหนึ่งนะครับ ให้มันเหลือประมาณจักฝ่ามือหนึ่ง เพื่อที่จะทำการหรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อน บ่ให้ไฟแฮง เพื่อที่ถ่านเฮาจะบ่ได้ไหม้นะครับ ถ้าหากเฮาบ่หรี่เป็นจั่งใด หนุ่มนาโนนเพิ่นว่า ว้ายครับ เหลือแต่ขี้เถ้าแล้วครับ นี่คือสาเหตุการที่เฮาเผาเตาดิน เฮาต้องเบิ่ง เฮาต้องรักษาเด้ครับ บ่แม่นว่าเผาถิ่มเผาเลย เผาถิ่มเผาขว้างเนี่ย เอ้ย คิดอยากจะได้หนูก็มาทำหนู ไม่อยากจะได้หนูก็ทิ้งหนูนี่ครับ บ่แม่น ควันนะครับตอนนี้ โอ้ <laughs> ควันกำลังจะพุ่งแล้วครับนี่ คือมันติดแล้วครับนี่ คือติดแล้ว ถ้าหากเฮามาบายปากแปวจั่งซี้นะครับ นี่ ความร้อนนี่จะขึ้นมาระยะนี้นี่ ถือว่าติดแล้วนะครับ นี่ ถือว่าติดแล้ว ถ้าควันใส่มือเฮาติดปุ๊บนี่ ถามว่าถ้าจะเอาสารส้มได้ไหมช่วงนี้ครับ ยังไม่ได้ครับ น้ำ เขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ บ่แม่นสารส้มนะครับ เว้าผิด ถ้าจะเอาน้ำส้มควันไม้นี่ ได้ไหม ยังไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะความร้อนอุณหภูมิองศาของเพิ่นนี่ยังไม่ทันได้ ตอนนี้ประมาณอยู่ที่ 50 องศา 30 องศา 50 องศานี่คือบ่ได้ครับ ต้องเอาอุณหภูมิอยู่ที่ 70 80 80 ถึง 100 องศา 80 ถึง 100 องศานี่ สิเฮ็ดจั่งใด๋เฮาจั่งฮู้จักนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นเยอะๆ นี่ เฮาจะมาเบิ่ง สังเกตเบิ่งหลังเตาเฮาเนี่ย สังเกตเบิ่งหลังเตาเฮาเนี่ย มันจะดำเขมือมเลยนะครับ นี่มันจะแดง หลังเตาเฮานี่มันแดง ความร้อนแฮง เฮามาบายเบิ่งจั่งซี้นี่ นี่ครับ บายแทบจะบ่ได้เลย แทบมือจะลวก นั่นแหละครับ คือเฮาเอาน้ำส้มควันไม้ได้ แต่ผมนี่บ่เอา งวดนี้นะครับ ผมจะปล่อย เพราะว่าผมมีหลายแล้วนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ วิธีการนะครับ มาเว้าสู่ฟังนะครับ มาเฮ็ดมาทำเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าการเฮ็ดที่เฮาจะเฮ็ดเอาถ่านเนี่ย มันยากนะครับ ทุกๆ คนนะเผาเป็น แต่ว่าเฮาจะเอาอีหลี เอาจริงๆ จังๆ เนี่ย มันเผายากอยู่เด้ถ่านนะครับ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ไว้ซะก่อนนะครับพี่น้อง พอดีว่า โอ้ย เว้าโดนเว้าหลายในหนุ่มนาโนนเพิ่นว่า ข้อยอยากไปเบิ่งช่องใหม่เพิ่นว่าครับ จบคลิปนี้ไว้ซะก่อนนะครับ นี่ มาถ่ายทอดสู่เบิ่งนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮา อัปเดตสู่เบิ่งว่าการเอาถ่านของเฮาเนี่ยมันยากส่ำใดนะครับ อย่าสิติเพิ่นละเด้อ เพิ่นขายถ่านก็ได้นะครับ พอซื้อ ซื้อโลดครับ 100 กว่าบาทถือว่าบ่แพงครับ หัวอาหารหมู หัวอาหารไก่นะครับ ถุงหัวอาหารไก่ก็ใหญ่เติบเด้เนาะ ดังได้อยู่เป็นเดือนพุ้นละพี่น้อง คุ้มค่าอยู่ ก็ใครก็ซื้อแก๊สอยู่ดอก แก๊สก็ 300 กว่าบาท 400 เบ้านะ มันปิ้งบ่ได้เด้ เอานะครับ จบแค่นี้ไว้ซะก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้นำแน่เด้อนะครับ กดถูกใจให้แน่ๆ กดถูกใจยกโป้แพแวให้นำแน่นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ขอบคุณ สวัสดีครับ